เพลงแล้วก็คือ
มาหลิ้นเฮือนพอลล้าคือเก่าทุกคน มาเบิ่งเพิ่นต้มยำ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
สวัสดีจ้า ต้มยำ กำลังจะต้มยำนะคะ
ต้มยำปลาเคิง มาเด้อปลาเคิงนะ
ปลาเคิงหรือปลาข่อเฮ้ย
ปลาเลิศแล้ว นี่คือปลาเคิงนะทุกคน
ปลาเคิงค่ะ
ปลาเคิง
นางอยากปลาข่อบ่มีบ่
บ่มี แต่ไปหาซื้อตลาดพุ้นเด้อ
ข่อตายแดด เจ้าสนับปลาข่อตายแดดจ้ะ
แซ่บๆ ต้มยำบ่เฒ่า
ต้มยำ ต้มยำ
รสดีก็จะแม่นมันบ่ออก
บีบแห้งๆ เฮ้ย
หูมันน้อยเฮ้ย
ฉีกกวกเลย
หูมันน้อยมันบ่คัก
ฉีกขึ้นในคลิปนะ
เออ หูมันน้อย
เออ
จนมันกล้า
บ่ มันกล้ามแต่หนามันจะซื้อหามึง
โอ้ยอย่าง
เป็นงัวใส่เลยเนาะ ในน้ำตาล
เป็นงัวใส่ใส่
ใส่แล้ว
สูตรกระทะฮ้างนะทุกคนนี่นะ
เหียนเหียน
แม่นน้ำตาล
สูตรกระทะฮ้างสองสูตร
น้ำปลา
ใส่น้ำปลาน้ำหมดต้มยำ
จับจะใส่ สูตรเผ็ดสูตรมันมะนาว
บ่ฮู้นี่ถามหัว
บ่ เออ ใส่น้ำปลา ใส่แต่น้ำตาลจะเป็นรสชาติบ่เฮ้ย
ก็ได้หั้นแหละ
สูตรฉันนะ ใส่เบิดซุอย่าง นี่ใส่ลงไป
โอ้ย เฮ็ดแนวกินบ่มีผิดมีถูกดอก
เออ นี่ สูตรไผสูตรมันใส่ลงไป
น้ำมันหอย
ที่ผมมีหัวหอมแดงหอมมันเนาะ มักนาว บัดนี้มักนาว มะนาว
พูด
แซ่บก็กิน บ่แซ่บก็กิน นี่น้ำหลายจากมะนาวก็ได้
พูด
กินแต่เค็มน้ำมือมันก็พอตาย
บักนาวขึ้นหน่วยใหญ่แท้เลย
จังหวะนี่
พูดป๊าด
สีส้มจังเนาะ
พอดี
เชฟกระทะฮ้าง แซ่บก็กิน บ่แซ่บก็กิน
เฮียน
ให้มันผดก่อน แล้วจังใส่ปลาไปจังบ่คาว
แม่นบ่
คาวเดียวเบิด
อื้อหือ
คาวเดียวเบิดนะคะ
ได้น้ำขวดเลยได้เท่า พูดแล้ว มาซุมแซวแมวโพงคือเก่าทุกคน
ตามด้วยปลา
ปลาเคิง
นะคะ ปลาคัง
ปลาคัง
เฮ้ย ถ่ายคลิปลงไอ้สั่นให้ฉันเร็วลงไง
ปลาเคิง
เฮ็ดจะลงติ๊กต็อก เออ ต้มยำปลาเคิง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
อย่าเพิ่ง เอาว่า
ต้มยำปลาเคิง อร่อยอร่อย สูตรพอลล่าจ้านี่จ้า
จ้า
โอ้ บ่เค็มกระจ่าง
ใส่ปลาเคิงลงไป อู้ ตัวใหญ่ๆ เลยจ้า นี่
นั่นละ เพิ่นเจ้าหม้อน้อย
เนาะ เพิ่นให้ใช้หม้อน้อย เพื่อน้ำภายใน
ตัวใหญ่อยู่ดี
เฮ้ย เว้ย น้ำหน่อยเบ้ย
ใช้น้ำอีกเพื่อสด
เดี๋ยวมันก็เปื่อย น้ำหน่อยก็จะ
ตัวบรรยากาศทุกคน
เอาหม้อมาปิดไว้
สุดอายุเพื่อนสุดละ
ยูทูบเบอร์
มาอีกแล้ว
โอ้ย
มีแต่บุฟเฟ่กับข้าว
เชฟห้างเพิ่นเชฟกระทะฮ้าง ตำหาตำห้าม
ตำหาตำห้ามไปเบิด
โคมพัดลมทุกคน พุดระบหมอ อื้อหือคักขนาดทุกคน
แล้ว
พุดแล้วพุดแล้วผาหมอคือใหญ่กว่ากระตูมันบอย
เอามาปิดขา แท็กนาตาลีนำแท็กไปเลย
กำลังปรุงทุกคน
ว้าว น่ากินจังเลยต้มยำปลาคัง
ไว้สิโยนคือกระทะห้างนะเฮ้ย
ปลาเคิง จะแสบเลยนี่
แซ่บๆ เป็นยาบสู
นี่แหละ
เฮ็ดนางอยู่ตี
ไทยคลิปเลยพละสิว่า ผมไม่นอก ออกมา
ว่า
ขอติดถ่ายมา
กินข้าวทุกคน
ไปลงเลย
เรื่องเยอะหน่ะเรื่องนี้
หนึ่งสองสาม
กินข้าวทุกคนต้มปลาเค็ง หมอข้าวจะแห้ง
หมอเขาคนเดียว
เลยไหม
น้อยแบบผิด น้อยแบบผิดเด้อน้อยแบบ
แบบคือก็นั่งเนาะ นางสิซีผักบุ้งแล้วก่อนติดใจ
อ้าวน้อยแบบปีกเด้อมันเลยน้อย โอ้ เดี๋ยวว่าคนหน่อยเด้อไม่ได้หน่อยเด้อ
เนาะนอนหมกพริก ข้าวเหนียวย่างด้วยทำบุรีนี่คุณ คือข้าวเหนียวมันนะ
มา หาดูคนติดกัน
หอมดิ กินต้มยำก่อน ต้มมันแซ่บทุกคน ต้มยำปลาเค็ง
กะลิ หนึ่งสอง อะไรเป็นเงินหมดเราก็ต้องขาย บาน้อย
นะ
นี่คือบาน้อย
จะหาเท่าไหร่พละป๋า
คือของ นี่มันต่างของ
แซ่บสุด
แซ่บ
อยู่เดินครับ พลังนะไปอยู่เดินจากมือพลังยังมาเช้านะ
อืมก่อน
เห็นรู้สึก เบิ่งกันว่า
เอากับอีกุ้งมันสิไปใช่ปะ
เอาใส่
รู้สึกว่ากลุ่มมันแบบกำลังอันนำไป อยู่แวะกินปิ้งปลาพลาดก่อนเนี่ย
มาที่หลัง
ว่าแล้วก็เอาเป็นให้สามตู
เงินคืออาจจะหาย
ฮะ
ตำรวจมันไม่ขึ้นมาเขาเป็นปลาคือหาเงิน
ตำรวจ
บาทเดียว
ตำรวจ ตำรวจมันตึกเอานี่บ่
เดี๋ยวนั้นหิน
หึ
เดี๋ยวนั้นหินขอกินปลาใส่
เอาเขาคือเขา
แต่มาเอาแล้วมาตื้อไว้แล้ววะ
เพื่อหา อืม เพื่อมาขอเอา หมู่กันบ่
พวกตำรวจ จากกระเจ้า
รู้จักบ่
เฮ้ยน้องตึกลงดูเห็นดิ ตรงที่มีเพจอยู่บ้าง มันถ่ายเพจของบ้างโอ้ยอยากกินปลาเลยมาเอาแล้ววะมาตึกเอาแล้ว
แซ่บทุกคนแซ่บ
แซ่บ
เจ็บแขน
รวมตัวมาสั่งคลิปจากพี่น้องจ้ามากินข้าวกันกัน
เป็นอะไรเจ็บแขนมันก็
มันคลิปธรรมดาไปอยากแซ่บนะตัวนะครับคลิปตลกแบบแซ่บแบบ งานแค่ต้องกลุ่มเขาแล้วเขาเห็นแบบ มันตาเบิ่งกันนะ
อืม
ดูภาพคนในความสนใจหลาย มาเด้อจ้ากินข้าวลืมมันก่อน เฮ้ยพับผักบงคือแซ่บแท้
แซ่บแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่เป็นว่าโบราณนะ
ผักใบพันธุ์บุ
กินจริง ผัดจริงกินจริง
กับม้าเฮ้ยนี่นะมากินปลานะ
ปลาเต็มหนองอยู่ บริญญาปลาเต็มหนอง
มันสิไปเวิร์นคูนนี่นะเจ้ามันสิมา
มาเบียดจ้ะ
อืม อืมมันคือดินจ้ะ
อืม แล้วก็นั่งได้เลย
แซ่บครับ
คำกูมาแล้วกระทาที่เป็นต้นที่
แม่น
มาแล้วงานมาที
เนี่ยนะ
เรามาแล้วงานมาทีมาหากัน
อืม
มาหากันไป ปิดนะ
อืมเป็นแม่น
มาบงดินเลยจ้ะ
นะเขาจะมาเบิ่งดินแต่เขาว่านะเบิ่ง
ให้เอามาลาบ่
บ่ คือแม่นบ่คัน
ไปซื้อดินเห็ดถ่าส่งไปซื้อดิน
ฮะ ไม่รู้
เป็นแบบ แต่เวียกก่อนจ้ะ
นี่คือประกาศไปเมื่อกี้
กาย
ทำยังไงด้วย
ไปเวียกทางนี้จ้ะ
คนนี้นี่ก็ไปแล้ว
เอามือ
มันจะเค็มเลยนะจี
พอเนี้ยบ่แลบเลย
อืมบ่แล้วเขาเจ้า
มา จะเค็มจะอะไรได้เปิดมึงดู
ฮะ
เค็มอยู่บ่
ฮะ
เค็มอยู่บ่
คือเก่าแล้ว
มันเขาใหม่เขาย่ำมันแข็งก็ได้
อืม
ก็บ่ายโมงแล้ว มันหนึ่งกินข้าว
แล้วยังบอกว่า
สองแล้ว
ใช่
อะไรจะเอาคลิปยูทูบ ปวดแขนเลยเฮ้ย มันโดนลูกนี้
ไหนเขาก็เหนียวมาไว้หมูมาหมูกินคนนี้เอา เต็งในพระเจ้าอยู่ พระเจ้าไปไหน เขาอยู่พยายามมันง่ายเลย
แม่น
กินแล้วก็หุงกินโลด
แต่ขอลืม
ไม่ต้องก่อไฟ
เลือกค่ะ
มันแบบหนึ่งแก๊สบ่แซ่บ
ฮะ
ตอนนั้นหนึ่งแก๊สบ่แซ่บจ้ะ
บ่แซ่บเด้อมันสุกไวเด้อ มันนั่นมันแห้ง
ต่ อยเฮาลีแก๊สค่อยๆกับบ่ได้แซ่บเลยตอนนี้หนึ่งแก๊ส
แม่นบ่
มันแข็ง
หนึ่งคืนแบบแท้
หนึ่งคืนหนึ่งเตาหนึ่งถ่านแซ่บ ก่อนเปิดเถอะก่อนเปิดไฟค่อยสั่ง แซ่บ
ไฟหมอไฟฟ้า
ความแห้งมันว่าไฟมันแห้ง
ให้มันแห้งมันบ่นิ่มเลย
หม้อแดงเด้
หม้อแดงไฟฟ้านะ
อืม
เขาแฟนนะ ลองสั่งนะครับ มันเขาไฟฟ้า
เขาก็เอาผ้าขาวเอา ห้อง
นั่นน่ะหมอหนึ่งไฟฟ้าครับนะหนึ่งเขาไฟฟ้าดีด้วยวะ
ดี
เป็นคือหัวนะ
อืม หนึ่งเอาก็ได้ เจียมงานทุกว่า อีกนาทีแล้วก็จะมือกันมัน เจ็ดบ่บ่จี
ประมาณ7-8แล้วจ้ะ
มันจะลาวะ เบ้าแต่เบ้าทุกคนเฮ้อลืมหมดลืมหมดอัน
หรือมันกล้อง
ลืมหมดก็โอ้โหขอโทษขออภัยแซ่บแห้ง
แต่แพงลืมฮอตเกาะโหดเด้
แม่น
อเราพี่น้อง เขาแล้วก็สร้างคอนเทนต์ต่อจะเป็นน้องจ้า
ไม่จะคิดคอนเทนต์ดอกพวกนี้นะ ไม่เห็นยางดอก มาครบทีมวันนี้ทุกคน
หัวจะแซ่บเลย ที่ตายมาจากก็เคิม จุ่ม
แม่นเนาะ
กินแซ่บ คลิปนึงสบายคลิปนึงก่อน เออเนาะไอ้ค่านะว่าติดจูดให้มันตั้ง จูดให้ขึ้นงามกว่าเก่า
ทุกคนเลยทุกคนท่านภาพพบท่านถ่ายคลิป
คลิปยังตอบเลย
คลิปบ่
ติดตัวคลิปมา
ใช่บ่
ตัวคลิปยังมา
บอก บ่คิดว่ารังนกแท้ยังว่า
หลังหมกบไดีมี เด็กเอา
เอาอัน คลิปอันนี้ก็ได้ นาคีอ่ะ
จะเปียกไว้ฮะ
บอก
บอเปียก
ไว้ทำหลังบอก
มาพอกัน ว่าน้ำลังคลิปเปียกนะคลิปตกน้ำมาสักสองคลิปคลิปกินแล้วตกน้ำคลิปเป็น
ข้าวเหนียวทุกคน
นาคี
บ่อิ่ม
พ่อกันแล้วก็ถีบตกน้ำ
นี่เราอิ่มตั้งให้เราอิน
พอแล้ว
ข่าวบริเบิร์เจอตอนเบิร์ดติดหมอมัน
บอกเอาข่อยคือบ่บอกข่อยซั่นน่ะ
หมอมันอันนี้ได้เนี่ยน้อยบอกพี่
เอา เนี่ยมันเปื้อนเลย
อิ่มสามสี่เข้าไปน้อยๆนะ
มันเปื้อนกินนี่ก่อน มันมาผัดผักบุ้ง มากระทะห้าง
กินผัดบุ้งนัว
แล้วเราเจียวนั่นแหละชูรสลงกินกระติงเลย มันบอกเข้ากับข้าวเหนียวผักบุ้ง น้อยเนี่ยนายน้อยนะ พอกันใหม่ทุกคนสบายดีบัดค่ะลืม
ขาเบากัน
ตั้งกินทั้งว่าเลยลืมเลย ขอโทษขออภัย